อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ คาบนี้เรายังอยู่เรื่องการแยกสารผสมนะคะ จะเรียนเรื่องโครมาโทกราฟีแบบกระดาษ ในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องการระเหยแห้ง การตกผลึก การกลั่นไปแล้วนะคะ คาบนี้เราจะเรียนเรื่องโครมาโทกราฟีแบบกระดาษ โครมาโทกราฟีแบบกระดาษคืออะไร ก็คือเป็นการแยกสารละลายที่ประกอบด้วยสารมากกว่า 1 ชนิดออกจากกัน โดยอาศัยความสามารถในการละลายของสารในตัวทำละลาย และการถูกดูดซับบนตัวดูดซับที่แตกต่างกันนะคะ เนื่องจากสารแต่ละชนิดเนี่ยจะมีความสามารถในการละลายแล้วก็เคลื่อนที่บนตัวดูดซับได้แตกต่างกัน ซึ่งไอ้วิธีโครมาโทกราฟีเนี่ยเหมาะสำหรับของเหลวใสหรือว่าสารละลายที่มีปริมาณน้อยมาก แล้วก็ไม่สามารถแยกด้วยวิธีอื่นๆที่ผ่านมาได้นะคะ เรามาดูก่อนเลยว่าโครมาโทกราฟีเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง โครมาโทกราฟีนะคะจะประกอบด้วย 2 ส่วนก็คือตัวดูดซับแล้วก็ตัวทำละลาย ตัวดูดซับคืออะไร ตัวดูดซับเนี่ยจะทำหน้าที่ในการดูดซับสารแล้วก็เป็นตัวกลางให้สารเนี่ยเคลื่อนที่ผ่าน โดยสารที่ถูกดูดซับด้วยตัวดูดซับได้ดีจะเคลื่อนที่ได้ช้า ส่วนสารที่ถูกดูดซับด้วยตัวดูดซับได้ไม่ดีจะเคลื่อนที่ได้เร็วนะคะ ตัวดูดซับที่เขาจะใช้กันก็อย่างเช่น กระดาษโครมาโทกราฟีหรือว่ากระดาษกรองเป็นต้นนะคะ ต่อมาตัวทำละลาย ตัวทำละลายเนี่ยจะมีหน้าที่ในการละลายแล้วก็พาสารให้เคลื่อนที่ โดยสารที่ละลายในตัวทำละลายได้ดีกว่าจะเคลื่อนที่แยกออกมาก่อน ส่วนสารที่ละลายในตัวทำละลายได้น้อยกว่าจะแยกตัวออกมาทีหลังนะคะ จะนิยมใช้อย่างเช่น น้ำ แอลกอฮอล์ เฮกเซน อีเทอร์ สารละลายโซเดียมคลอไรด์นะคะ ที่ครูยกตัวอย่างตัวทำละลายมาเนี่ยจะมีลักษณะก็คือเป็นของเหลวใสนะคะ สไลด์ถัดมานะคะ การแยกสารละลายโดยวิธีนี้นะคะทำได้โดยการหยดสารละลายตัวอย่างลงบนตัวดูดซับนะคะ ก็คือในตัวอย่างนี้ก็คือหมึกดำนะคะ ก็คือหมึกดำ แล้วนำไปวางลงในภาชนะที่บรรจุตัวทำละลายอยู่ โดยให้ระดับของตัวทำละลายเนี่ยต่ำกว่าระดับของสารละลายตัวอย่างที่หยดลงบนตัวดูดซับนะคะ ก็คือจะไม่ถึง จุดที่เราจุดเอาไว้หรือว่าหมึกดำในตัวอย่างนี้ก็คือหมึกดำนะคะ ต้องอยู่ใต้หมึกดำ จากนั้นตัวทำละลายก็จะเคลื่อนที่ผ่านตัวดูดซับอย่างช้าๆ ซึ่งจะพาสารที่เป็นองค์ประกอบของสารละลายตัวอย่างเคลื่อนที่ไปด้วย หากในสารละลายตัวอย่างเนี่ยมีสารองค์ประกอบมากกว่า 1 ชนิดนะคะ จะสังเกตเห็นแถบสีต่างๆ จะกระจายตัวแยกออกมาตามระยะทางที่ตัวทำละลายเคลื่อนที่ผ่านนะคะ ก็หลังการแยกก็จะมีการแบ่งสีออกมาก็คือมีสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินในรูปนี้นะคะ ระยะทางที่สารแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันดูจุดแต่ละจุดมันก็จะมีการเคลื่อนที่ระยะทางที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถนำระยะทางที่สารเคลื่อนที่มาคำนวณหาอัตราการเคลื่อนที่ของสารได้ หรือว่า retention factor ก็คือ RF นี้นะคะ เป็นค่าเฉพาะตัวของสารแต่ละชนิด โดยขึ้นอยู่กับความสามารถในการละลายของสารในตัวทำละลาย และการถูกดูดซับด้วยตัวดูดซับสารนั้นๆ ก็คือจะมีสูตรดังนี้นะคะ ยกตัวอย่างการคำนวณนะคะ อย่างเช่น สารสีแดงเมื่อเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนแล้ว 1.5 ละกันนี้สมมุติ 1.5 เซนติเมตร ระยะทางที่สารเคลื่อนที่ 9.5 เซนติเมตร ก็คือไอ้สีดำๆนี้นะ ก็คือ 9.5 เซนติเมตร วิธีการคำนวณ RF ก็คือ ระยะทางที่สารเคลื่อนที่ก็คือ 1.5 เซนติเมตรนะคะ หารด้วยตัวทำละลายเคลื่อนที่ก็คือกี่เซนคะ 9.5 เซนติเมตรครูลืมเขียนเซนติเมตร เซนติเมตรตัดเซนติเมตรเอาหายไป เพราะฉะนั้นค่า RF จึงมีค่า 0.16 พอเวลาเราหาแล้วก็ได้ 0.16 เซนติเมตรตัดเซนติเมตรไปแล้วไม่มีหน่วย ค่า RF จะต้องไม่มากกว่า 1 นะคะ ถ้าค่า RF มากกว่า 1 เนี่ยคือนักเรียนคิดผิดแล้ว อาจจะมาไว้สลับกัน อาจจะ 9.5 หาร 1.5 เราอาจจะมาผิดตรงตัวที่เราเนี่ยหารยกตัวอย่างอันนึงก็คือสีน้ำเงินละกัน ครูเอาสีน้ำเงิน สีน้ำเงินสมมติกี่เซนดี 8.2 เซน สมมติว่าสีน้ำเงินเนี่ย 8.2 เซนติเมตร ครูหา RF ของตัวสีน้ำเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเอาอะไรตั้งก่อน เอาสีน้ำเงินตั้งก่อน 8.2 เซนติเมตร หารด้วย 9.5 เซนติเมตร คำตอบคือ เซนติเมตรหารเซนติเมตรก่อน เซนติเมตรตัดเซนติเมตรไม่มีหน่วย 8.2 หาร 9.5 คือ 0.86 เพราะฉะนั้น RF เท่ากับ 0.86 นะคะ ประมาณนี้วิธีการคำนวณนะคะ